สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลครับอดีตแบ็คขวาของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวเองมาเป็นกูรูลูกหนังนะครับเขาให้สัมภาษณ์ถึงอดีตต้นสังกัดอันเป็นที่รักนะฮะอย่างปีศาจแดงในเชิงบวก แล้วเขาก็บอกว่า ปีศาจแดงซีซั่นหน้านะครับให้จับตาดูว่าจะเป็นแคนดิเดตสำคัญในการที่จะแย่งแชมป์ร่วมกับทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ประเด็นต่อมาเรื่องของแจ็คกรีลิชครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจบอลพนันถูกกฎหมายเจ้าหนึ่งครับมีการปรับราคาลงฮวบฮาบอย่างน่าตกใจครับเอ๊ะไปได้กลิ่นอะไรมาหรือเปล่านะครับเอ๊ะไปรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวใต้โต๊ะหรือไม่นะครับอันนี้ต้องรอดูกันฮะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับก็คือทางสื่อฝรั่งเศสเนี่ยเจ้าหนึ่งครับก็รายงานว่าตอนนี้คาลิดูคูลิบาลีมองไปที่ลิเวอร์พูลครับและก็อยากที่จะเล่นร่วมกับเฟอร์กิฟฟันไดเดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ช่วยกันกด subscribe ติดกระดิ่งครับถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามยังไงก็รบกวนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้นะครับเป็นทางด้านเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดขณะนี้ ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนนะฮะเรื่องของแกรี่เนวิลแกรี่เนวิลนะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมั่นใจเกินร้อย และก็มีความเชื่อมีความมั่นใจว่าปีศาจแดงของเขา จะกลับไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางด้านลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในซีซั่นหน้า ด้วย 2 เหตุผลที่สำคัญครับ ต่อให้ แมนยูในช่วงที่ผ่านมานะครับจะไม่เข้าใกล้ในการเป็นแชมป์เลย ไม่ได้เป็นแชมป์มายาวนานและเกือบ7 ปีแล้วก็ในปีนี้นะครับก่อนที่จะโดนสถานการณ์โควิด -19 ระงับการแข่งขันนะครับโอ้โหช่องว่างคะแนนของปีศาจแดงแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยห่างกันถึง37คะแนนแล้วมันกว้างมากมันใหญ่มากนะฮะเป็นช่องว่างที่เกิดมาในชาตินี้เนี่ยยังไม่เคยเห็นอะไรที่เป็นแบบ โอ้โหมันห่างกันขนาดนี้ฮะแต่แกรี่เนวิลบอกว่า อะไรที่แล้วมาให้มันแล้วไปจับตา ความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงในปีหน้าให้ดีๆครับ อันดับแรกเลยนะฮะ การที่ ปอป็อกบา จะยังคงอยู่กับทีมต่อนะครับเขามองว่าตอนนี้สถานการณ์ของป็อกบาเนี่ยที่จะอยู่ต่อกับปีศาจแดงมีมากกว่าที่จะย้าย ที่ผ่านมานะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะที่ผมนำเสนอมาโดยตลอดว่า ยูเวนตุสหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวป็อกบาเนี่ย ถอนสมอแล้วนะครับเพราะไม่มีตังจ่ายเรื่องของค่าตัวไม่มีเงินเปย์ในเรื่องของค่าเหนื่อย แล้วล่าสุดครับเรอัลมาดริดอีกหนึ่งทีมที่จับตามองป็อกบามาโดยตลอดครับก็แสดงท่าทีครับว่าจะไม่เอาปอป็อกบาในซัมเมอร์นี้ครับคือมันไม่ใช่เป้าหมายที่จะต้องเอามาทันที ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่เรอัลมาดริดต้องเสริมต้องเติมครับแต่ไม่ใช่ในเคสของป็อกบาแล้วสถานการณ์โควิด -19 เนี้ยมันทำให้เรอัลมาดริดไม่ค่อยที่จะอยากจะใช้เงินแบบก้อนโตเท่าไหร่ดังนั้น ขอเบรกไว้ก่อนโปรเจกต์ที่จะได้ตัวป็อกบาเนี่ยขอเบรกไว้เดี๋ยวรอมาคุยกันต่อในปีหน้ามันก็เลยทำให้แกรี่เนวิลครับมั่นใจมากว่าการที่ป็อกบาไม่ได้ย้ายไปไหนและจะอยู่เล่นกับทีมต่ออย่างน้อยเนี่ย1ซีซั่น มันส่งผลดี ไปถึงปีศาจแดงเต็มๆครับการที่ป็อกบาอยู่ต่อและการที่ป็อกบาจะได้เล่นเคียงข้างบรูโน่แฟร์นันด์นี่คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับแมนยูในการได้รับประโยชน์จาก2คนนี้ทุกคนคงทราบดีครับฝีเท้าความสามารถของบรูโน่แฟร์นันด์นั้น อยู่ในขั้นไหนเขาเป็นหัวใจของทีมมากน้อยแค่ไหนครับและการที่จะได้เล่นเคียงข้างป็อกบานั่นคือสิ่งที่แฟนผีเนี่ยอยากที่จะเห็นมีความตื่นเต้นที่จะ ได้เห็นว่าเฮ้ยโอ้โหนักเตะอย่างป็อกบานักเตะอย่างบรูโน่แฟร์นันด์นั้นจะได้เล่นเคียงข้างกันประสานงานกันและข้างหลังก็จะมีสกอตต์แม็กโทมิเน่ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ที่จอมขยันเนี่ยคอยปัดกวาดเช็ดถูสิ่งอันตรายนะครับอยู่หน้าคู่เซนเตอร์มันคือภาพที่แกรี่เนวิลนะครับเห็นชัดมากว่าแผงกองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันอีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับที่แกรี่เนวิลเนี่ยเขามองว่า มันจะช่วยทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมามีลุ้นแบบเต็มตัวกับหงแดงและก็เรือใบสีฟ้านะครับก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในฐานะทางการเงินที่มั่นคง แตกต่างกันกับหลายๆสโมสรนะครับที่ต้องเจอกับพิษเศรษฐกิจครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เล่นงานอย่างสะบักสะบอมในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา นั่นเองครับที่เป็นเหตุให้หลายๆทีมไม่กล้าที่ทุ่มซื้อปอป็อกบาแต่แมนยูสามารถที่จะซื้อนักเตะคนไหนก็ได้ในโลกนี้ เพราะด้วยความที่สถานะความแข็งแกร่งในเรื่องของตลาดเนี่ยมันเลยทำให้แกรี่เนวิลบอกว่า ถ้าหากแมนยูเดินหมากดีๆซื้อตัวดีๆซื้อให้ปังซื้อให้เปรี้ยงซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยเนี่ยมันเลยทำให้แมนยูได้เปรียบกว่าทีมอื่นๆครับอย่างเช่นถ้าแมนซิตี้นะครับโดนจับตาในเรื่องของ financial fair play พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินอย่างมือเติบได้เหมือนเดิมเช่นกันครับลิเวอร์พูลนะครับก็มีการชะลอแผนของตัวเองครับอย่างเช่นที่ผ่านมาก็มีการชะลอเรื่องของดีลติโมแวร์เนอร์แต่แมนยูสามารถซื้อใครก็ได้ตรงนี้แกรี่เนวิลบอกว่ามั่นใจมากถ้าหากว่าแมนยูเนี่ยซื้อโดน3ตัวเป็นอย่างน้อยเขาเชื่อเลยนะครับว่ามันจะทำให้ศักยภาพทีมของแมนยูเนี่ยดูดีขึ้นจากที่ป็อกบาอยู่ต่อมีบรูโน่แฟร์นันด์มีแรชฟอร์ดมีมาร์คซิยาล ถ้าซื้อได้ 3 ตัวโดนสบายๆเลย นั่นคือความมั่นใจของแกรี่เนวิลครับ และใครล่ะที่เนวิลบอกว่ามันจะต้องซื้อแน่นอนครับเจดอนซานโช อันนี้เป้าหมายแรกและอาจจะเป็นกองหน้าตัวเป้าและนักเตะคนนี้ครับที่ตกเป็นข่าวหนักๆเลยในวันนี้ในเรื่องของ การเปิดอัตราต่อรองสำหรับบอลพนันถูกกฎหมายนะครับ ล่าสุดครับทางเบทแฟร์นะฮะบอลพนันถูกกฎหมายนะครับออกมาปรับราคาใหม่ของแจ็คกรีลิชที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบแปลกๆมาก แล้วคือมันแบบเป็นราคาที่เปิดมาแบบสวิงกันเลยฮะ สวิงแบบไหนครับจากที่แรกเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาราคาของกรีลิชในการย้ายไปอยู่กับทางปีศาจแดงเนี่ยอยู่ที่6-4 ก็คือแทง 4 จ่าย 6 ไม่รวมทุนครับ แต่วันนี้ฮะ กับตลปัดเลยจาก 6-4 กลายเป็น 4-6 ครับ ก็คือเอาเงิน 6 บาทไปแลก 4 บาทไม่รวมทุนเห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างไหมนั่นหมายความว่าโอกาสที่กรีลิชจะเป็นนักเตะของแมนยูนั้นมันมีเพิ่มมากขึ้น มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทางสื่ออังกฤษก็รายงานเลยนะครับว่า ไม่ว่าพฤติกรรมนอกสนามนะฮะของกรีลิชจะเลวร้ายขนาดไหนเขาขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการเป็นแบดบอยและในช่วงที่ ทุกคนต้องล็อกดาวน์อยู่บ้านนะครับแต่กรีลิชดันแหกกฎออกไปปาร์ตี้นะครับแล้วก็ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็เพิ่งจะโดนปรับหลังจากที่ไม่ยอมอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนะฮะก็โดนปรับไป 150,000 ปอนด์ แล้วก็วีรกรรมวีระเวร ที่แล้วมาในอดีตวันๆมันก็สะท้อนเห็นถึงว่าพฤติกรรมนอกสนามของกรีลิชนั้นน่าเป็นห่วงก็มีกูรูหลายๆท่านบอกว่าถ้าแมนยูจะซื้อต้องคิดดีๆต้องนึกให้มันยาวๆครับนึกไกลๆไปสักปี2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้า ว่ากรีลิชจะเติบโต เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหนถ้าจะซื้อนักเตะแบบนี้ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยครับว่าฝีเท้าความสามารถ คุณสมบัติต่างๆในเชิงลูกหนังเนี่ยของกรีลิช ดียังไงเขาดีแน่ครับมากด้วยพรสวรรค์ มีพรแสวงในตัวเองครับแต่ สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเป็นกังวลก็คือ พฤติกรรมนอกสนาม แต่มันก็มีข่าวว่า โอเล กุนนาร์ โซชาไม่สนใจเขาเชื่อมั่นว่า เด็กคนนี้เมื่ออยู่ในมือของเขาเขาสามารถที่จะสั่งสอนแนะนำและทำให้กรีลิชกลายเป็นนักเตะระดับท็อปเต็มตัวได้เล่นกับทีมใหญ่และสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับเบ็ดแฟร์ปรับราคาแบบโอ้โหอุตลุดเลยแล้วลงแบบฮวบฮาบมากมันทำให้ตอนนี้เต็งจ๋าที่จะได้ตัวกรีลิชกลายเป็นแมนยูครับ ทิ้งห่างอันดับ2ครับอย่างสเปอร์ที่ตกเป็นข่าวมาโดยตลอดครับว่าอยากจะได้ทางกรีลิชครับแล้วก็ทางเชลซีด้วยนะฮะแบบไม่เห็นฝุ่นสเปอร์เชลซีเนี่ยราคา10-1เอาเงิน1บาทไปแลก10บาทครับ รองลงมาครับเลสเตอร์แมนซิตี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเอเวอร์ตันเคยตกเป็นข่าวตอนนี้บอกว่ามันห่างไกลมาก เพราะมีความคืบหน้าว่ากรีลิชกับแมนยูอาจจะ จูบปากกันนะครับในเร็ววันนี้ และคุณลองคิดดูนะครับกรีลิช เป็นหนึ่งในตัวเลือก สำหรับในแผงมิดฟิลด์ เล่นได้ทั้งตัวรุกและตรงกลางเชื่อมเกมนะฮะมันสามารถที่จะทำให้โอเลกุนนาร์โซชา ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ที่เผชิญได้ตลอดครับแล้วก็เติมมิติที่มันหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม มันเป็นเหตุที่แกรี่ เนวิลเชื่อมั่นว่าปีศาจแดงจะกลับมาในปีหน้าใครเป็นแฟนผีใครเป็นแฟนหงส์ใครเป็นแฟนเรือใบสีฟ้าส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขยับต่อมาฮะอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ เรื่องของขาออกปีศาจแดงครับตอนนี้มีการวิเคราะห์กันค่อนข้างชัดมากแล้วนะครับว่าประมาณสัก 6-7 นักเตะเนี่ยของทางปีศาจแดงนะครับจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมคนแรกไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเจสซี่ลินการ์ดนะฮะที่จะหมดประโยชน์และ แม้ว่านักเตะจะรักองค์กรเป็นเด็กที่เติบโตมาตั้งแต่ในระดับเยาวชนนะฮะแล้วก็เติบโตมาถึงชุดใหญ่แต่เมื่อมองถึงโอกาสที่เขาจะลงเล่นกับทางปีศาจแดงแล้วนะมันน้อยลงมันเลยทำให้ตอนนี้ปีศาจแดงพยายามอย่างยิ่งครับที่จะปล่อยลินการ์ดออกจากทีมไปนะครับก็จะมีพวกเลสเตอร์มีนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันเวสต์แฮมที่สนใจครับเดี๋ยวเรื่องของลินการ์ดเนี่ยเราค่อยมาวิเคราะห์เจาะประเด็นกันแบบหนักๆเลยเอาให้ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเอาไว้คราวหน้าก็แล้วกัน นอกจากลินการ์ดครับอเล็กซิสซานเชสไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของทางโอเลกุนนาร์โซชาครับและรับค่าเหนื่อยแพงเวอร์ด้วยนะฮะดังนั้นบอร์ดบริหารก็เลยบอกว่าถ้ามันเขี่ยได้เขี่ยได้เลย มาร์กอสโรโฮนะครับไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของโอเลกุนนาร์โซชานะครับและล่าสุดเนี่ย โอ้โหทำเรื่องงามไส้ด้วยนะฮะ เขาแหกกฎล็อกดาวน์ ไปสูบบุหรี่กินเหล้าปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ที่ประเทศอาร์เจนตินาโอ้โหบอกเลยนะครับว่าเมื่อภาพมันชัดแบบนั้นเนี่ยอนาคตของโรโฮในโรโอทราฟฟอร์ดเนี่ย เหลือน้อยลงแล้วฮะ เช่นเดียวกันกับฟิลโจนครับนี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่แมนยูพยายามนะครับในการที่จะ ปล่อยแล้วก็เททิ้งครับเพราะอยู่ไปก็ไม่ได้ใช้งานเต็มกลืนนะฮะเต็มที่เนี่ยคือมานั่งสำรองเท่านั้น ถ้าขายได้แล้วได้เงินมาประมาณสัก15หรือว่า20ล้านปอนด์เนี่ยมันน่าจะดีสำหรับทางแมนยูในการที่จะระดมทุนให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม อันเดสเวร่านะครับอันนี้ก็รู้ตัวอยู่แล้วครับว่าอยู่กับทีมต่อเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าโอกาสจะลงเล่นเป็นตัวจริงน้อยมากๆเขาอายุยังน้อยครับ24 ปียังมีเวลาในการที่จะพัฒนาตัวเองครับแต่ต้องไปอยู่กับทีมที่จะได้เล่นอย่างสม่ำเสมอสำหรับอันเดสเวร่าแต่ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นที่ไหน เดียโก้ดาโลก็เช่นกันครับนักเตะที่โซชาบอกว่าไม่เข้าสไตล์ไม่คลิกกับระบบการเล่นของเขาเขาไม่ถูกใจครับเขาอยากจะขาย เห็นว่าล่าสุดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอยากจะได้ตัวไปอันนี้ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า นี่คือกลุ่มนักเตะที่จะเป็นขาออกสำหรับแมนยูไนเต็ดครับอันนี้ต้องรอลุ้นกันนะฮะปิดท้ายกันที่ในประเด็นของคาลิดูคูลิบาลีครับคูลิบาลีตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นาโปลีจะยอมรับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจว่ากันว่าจะอยู่ราวๆสัก75ล้านปอนด์ประมาณนี้ไม่ต่ำกว่านี้นะฮะ ถ้าเป็นข้อเสนอนี้ มั่นใจมากว่านาโปลีปล่อยแน่ครับเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยตอนนี้และจะไม่ได้ราคานี้เลยนะครับเพราะว่าอายุอานามเริ่มที่จะเกือบแตะหลัก3แล้ว 3-4 วันก่อนนะครับลิเวอร์พูลมีข่าวว่าเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวทางคาริดูคูลิบาลีครับ แล้วเมื่อสักวัน2วันก่อนก็ตกเป็นข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับให้ความสนใจในการที่จะได้ตัวทางคูลิบาลีเช่นกันเหมือนกันครับนิวคาสเซิลชื่อของคูลิบาลีก็อยู่ในโปรเจกต์ในการสร้างทีมใหม่นะครับสำหรับนิวคาสเซิลในยุคตกถังน้ำมันซาอุฮะ แต่วันนี้มีข่าวจากทางฝั่งสเปนครับเรดิสปอร์ตครับซึ่งเป็นสื่อที่เราต้องบอกว่าต้องฟังหูไว้หูแต่เมื่อจินตนาการไปถึง สิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าสนใจว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นจริงล่ะ จะเป็นยังไง สื่อฝรั่งเศสดังกล่าวนะครับรายงานว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญาคาริดูคูลิบาลีกองหลังนาโปลีนะครับในซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่านักเตะ เริ่มที่จะมีใจอยากไปเล่นร่วมกับ บรรดานักเตะระดับพระกาฬของหงแดงครับ และก็มองว่าเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นเวทีที่มันเพียบไปด้วยความท้าทายถ้าเขาจะย้ายออกจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีขอเป็นลีกที่มันดู มีสีสันและก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเขามากกว่าลีกที่ มันแทบจะไม่ได้เห็นความทะเยอทะยานแต่อย่างใด อย่างทุกคนรู้กันครับคูลิบารีนั้นโอ้โหโดนเปเชเนี่ยตามจีบเพราะเปเชจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเซนเตอร์ฮาฟของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับนั่นก็คือทางติโก้ซินวาแก่แล้วจะต้องออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ทางยักษ์ใหญ่ลีกเอิงครับก็อยากได้ตัวตายตัวแทนของติโก้ซินวาก็เลยมองไปที่คาริดูคูลิบารีครับ ราคาละฮะ75-80 มีตั้งจ่ายครับไม่ต้องห่วงเลย ในขณะเดียวกันครับก็มีสื่อที่พยายามนำเสนอนะครับว่าทางคูลิบารีมีการวางแผนจะซื้อ คอนโดหรูหรือว่าแมนชั่นหรูๆเนี่ยในกรุงปารีสประมาณว่ามีการเตรียมความพร้อมในการที่จะค้าแข่งกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ แต่ข่าววันนี้นะฮะอย่างที่สื่อที่ผมรายงานไปเนี่ยเขาบอกว่า คูลิบาลี มีความต้องการส่วนตัว ที่จะเล่นเคียงข้างเฟอร์กีฟันไดสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับทุกคนคงทราบดีครับเฟอร์กีฟันไดเป็นกองหลังระดับโลกฮะ ทุกคนให้การยอมรับในเรื่องของฝีเท้าความสามารถความเป็นผู้นำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลครับ เช่นเดียวกันกับทางคูลิบาลีครับก็ ศรัทธาและก็เคารพในความสามารถของ VVD เช่นกัน และก็อยากที่จะมา เล่นร่วมกับทางฟันไดครับ แต่นี่คือสื่อฝรั่งเศสรายงานนะแต่ไม่ใช่ฟันไดเป็นคนพูดนะครับอันนี้เราต้องฟังหูไว้หู ก็เลย นำเอาประเด็นนี้มาพูดคุยกันคุณลองคิดดูนะฮะถ้าคูลิบาลี ในวันที่พีค วันที่มั่นใจ บอกเลยนะครับว่า เอาเขาลงยากครับ อันนี้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยรู้ซึ้งกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะเจอกันมาและคูลิบารีก็แกร่งพอตัวนะฮะ แล้วถ้าได้เล่นเคียงข้างเฟอร์กิฟันไดล่ะ โอ้โหบอกเลยว่า เป็นข่าวร้ายสำหรับกองหน้าฝั่งตรงข้ามครับไอ้ครั้นที่จะเจาะตรงกลางเนี่ยโอ้โหยากลำบาก เจอ2ยักษ์ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะผ่านยังไงคุณต้องเร็วคุณต้องเจ๋งจริงอ่ะถึงจะผ่าน2ด่านนี้ได้หรือว่าจะโจมตีทางด้านลูกกลางอากาศ2คนนี้ก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกครับบอกเลยว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย เซนเตอร์ฮาฟของหงแดงอาจจะเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนก็ได้ครับที่มันจะโค่นลงยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เคยพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วว่าถ้ามันต้องเลือกจริงๆระหว่างแวนเนอร์กับคูลิบารีก็ยังมองว่าด้วยสถานการณ์ตรงนี้นะฮะตอนนี้นะแวนเนอร์น่าจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลมากกว่าในการเติมมิติที่มันหลากหลายในแนวรุกเพราะ เซนเตอร์ฮาฟยังคงมีโจโกเมสที่มันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะครับให้ก้าวไปสู่ในระดับ ท็อปกว่าเดิมได้นะครับนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันนะครับในเรื่องของประเด็นที่น่าสนใจฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดกระดิ่งขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับนั่นก็คือทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือสุดขณะนี้ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์ไปคุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ